วันนี้ก็ตากฝนเหมือนเดิมครับ วันนี้เอาไม่ได้เอาร่มมา
วันนี้ก็ ผู้ชายสองคนกลางร่มวันเดียวอีกแล้ว
ไม่อยากเห็นสภาพ ไม่ต้องหันกล้องมา ดูครับฝนตกแล้ว แต่วันนี้ฟ้าใสนะ
เออแดดออกแต่ว่าฝนตก โหร่มวันนี้แม่งก็เล็กด้วยดิ วันหลังไม่เอาร่มก๊อฟมาเลยดีกว่า
เออว่ะ
ไม่เท่าไหร่อะแต่ว่า
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าเดินเป็นอะไรไกลๆก็เปียกเหมือนกันนะ
ก็เปียก ดูรถเดรถเคลื่อนไม่ได้เลยอ่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาแต่เช้าด้วย ถ่ายรูปกันแต่แปดโมงครึ่ง
พรุ่งนี้ ขอเสียถ่ายดิ
ไม่ก็ถ่ายทั้งหมดแหละ โอ้ผมลืมแจ้งในกลุ่มว่ะ เดี๋ยวค่อยแจ้งวันนี้
ว่า
มันจะมีแบบว่าไอ้ อะไรนะ ตาราง
ตารางนางงามเหรอ
อืมอืม แค่ เดินเรื่อยๆ เรื่อยๆมาโรงเรียน
แล้วที่ว่าเราจะให้นางงามนี่เราจะให้เขายังไงอ่ะเขาจะเอาไปให้เขาตอนตอนไหนยังไง พวกอาหารหรือว่าเขาไป
วันไหน
ที่เรา ที่ที่เขาให้เซ็ตขึ้นมาวันเนี้ย
ก็ อะไรอ่ะ ก็แล้วแต่เอ้ยก็เขามานั่งก็ให้อ่ะก็ทำให้เขาออกให้เขาเลยอ่ะ เหมือนเขาจะมากินดินเนอร์สามคนมากิน lunch สามคน
อือฮึ
แล้วก็ไปถ่าย afternoon tea
ออกมาไม่เป็นเวลา standby ไว้
ประมาณนั้นไม่รู้เวลา
โคตรดีนะไม่ต้องขับรถถ้าขับรถนี่เสียจะเซ็งมากเลย นั่งเซ็งนอนเซ็ง
เออ ผมเคยขับจากสาทรอ่ะ จากต้นสาทรแม่งแค่ข้ามแค่ยังไม่ไปถึงสะพานเลยชั่วโมงครึ่ง หลับในรถ ถ้าเป็นรถเชฟนิกรนะ เมื่อยชิบหายเลย
อืมเมื่อยรถแก
ไม่อยากจะคิดสภาพเลย
อ๋อถ้าเป็น ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถผมมันจะเป็น เอส ยู วี ใช่ไหมมันนั่งสบายมาก
เออ มันจะแบบมันเป็นเกียร์ธรรมดาไอ้เกียร์ออโต้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนต่อ
เหมาะกับการขับในเมืองมาก แต่ผมอยากได้เกียร์ manual ชอบขับเกียร์ก็
เดี๋ยวไปนอน
แต่ขับในเมืองแล้วไม่เซ็ง
ไอ้ที่เขาปลูกขับต่างจังหวัดมันมันดี
อืม มันลากเกียร์ไง
ใช่
พวกมึงเดินมาเป็นขบวนเลยชิบหาย แม่งทางไหนก็ไม่เอา
จะให้กูหลบยังไงวะ
ไม่เอาสักทาง
เก็ตได้ gadget ตัวใหม่มา
ไม่แต่มันก็สั่นนะ
ไม่แต่เวลามันมันเวลาเราไป อันนี้มันก็ไม่นั่นนะ
ไม่เกะกะ
อืม
แต่ว่าก็ถืออันนั้นมันก็ดีกว่านะมันไม่สั่นอันนี้มันสั่นนะ
อันนี้อันนี้มันแล้วแต่มือเราเนี่ย
ใช่
แต่ถ้ามันยาวไงไม่สั่น
แต่อันนั้นเป็น gimbal วะไม่ใช่ gimbal เนี่ย
ไม่ไม่มี gimbal สักอัน
ถ้า gimbal มันจะนิ่งนิ่งมาก
แต่แต่กล้องอันนี้มัน gimbal ในตัวอยู่แล้ว
แต่มันก็ยังไม่นิ่งอยู่ดี
แต่มันก็ก็พอดูได้
เออนี่รถสถานทูต ตอนล้อทองล้อทองหล่อ
โอ้ตอนนี้ เยอะจริงนะเนี่ยสาหัสเลยนะ
อื้อหือ วันนี้มึงเอ้ย หาไปตะคริวบอกเลย
อืม
ถ้าเป็นผมผมจะไม่รีบกลับ ใช้เวลาเท่า
ไม่รีบก็ไม่ได้
ไม่ใช้เวลาเท่ากัน พอรถไปกันหมดแล้วก็ไอ้นี่
ผมว่าสั่นจริงนะ
อืม พอรถพอรถไปกันหมดแล้วมันก็จะโล่งไงคืนนี้ ผมว่าสักสามทุ่มเนี่ยน่าจะดี
ใช่
กำลังกำลังได้กลับเลย แต่ก็ดึกเกิน
ก็ดึกเกิน
เหนื่อยอยู่กรุงเทพก็เหนื่อยอย่างนี้นะ
เมื่อก่อนเหนื่อยขับรถเดี๋ยวนี้ตอนนี้เหนื่อย
อืม
เหนื่อยยืน เหนื่อยกับรถติด
เออ แต่ก็ยังดีนะ
ดีดีกว่าเยอะ
ยืนก็ยังดีกว่าแบบว่าไม่ไหวว่ะปวดขาด้วย
อืม ใช่ นี่เป็นไงในซอยก็ไม่ธรรมดา
อืม
ไม่เปียกแล้วเชฟ ผมก็ไม่โดนฝน
เออ โอ้โหร่มผมแห้งสนิทแล้ว <laughs> ชอบดีมากเลยวันนี้เอากระเป๋าใบนี้มา เหมือนรู้อ่ะ
<laughs> เราเดินมานี่หกเจ็ดนาทีเองนะ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
speed คนไทยถ้าอัตราเร่งฝรั่งก็ประมาณห้านาที
อืม
สี่ถึงห้านาที ผมเคยเดินแม่งบอกว่าสิบนาทีเหี้ยเดินขึ้นเขาเดินขึ้นหาย ไปสถานีรถไฟ
อย่างเมื่อยเลยนะ
สิบนาทีสิบนาทีฝรั่ง คนไทยเดินประมาณ ยี่สิบนาที เท่าหนึ่งอ่ะ ป้ายไม่เขียนสิบนาทีวิ่งไปสี่เป็นครั้งแรก เกือบตาย วิ่งแบบวิ่งหูตูบเลย รถผมเที่ยวอะไรนะ ปี ไอ้นี่เว้ยรถผมมาเที่ยวตีสามห้าสิบใช่ป่ะ แล้วผมไปถึงตีสี่เว้ยไอ้เชี่ยไม่ได้ขึ้นรถคันเดียวกันซึ่งตีสามห้าสิบกับตีสี่เป็นคันเดียวกัน
อืม อ้าว
ก็เลยงงเอ้าแล้วมึงจะขายตั๋วมึงจะขายตั๋วทำไมให้กู
จะจะรีบทำไมอ่ะ จะรีบทำไม
มีสองเวลา
ทำให้คนรีบซื้อตั๋ว
เออซื้อเป็นคันเดียวกันไง
อืม
ไม่แล้วผมซื้อออนไลน์มาไง
อืม
ซื้อมาเที่ยวตีสามห้าสิบแม่งมีเที่ยวตีสี่ด้วย อ่าไม่รู้ว่าแม่งคันเดียวกันด้วย
วันนี้เราจะมาผิดเวลาอีกปะ
คิดว่าเนี่ยคนเต็มเลย
ดูดิ
หกโมงครึ่ง แมงกะพรุนอะไรวะ เอาโต๊ะจีนน่ะ
อ๋อโต๊ะจีน เมนูใช่ไหม
ใช่ ไม่แมงกะพรุนมาส่ง
อืม
แมงกะพรุนเพิ่งมาส่ง
โอ้โต๊ะไทย
เฮ้ย
โต๊ะไทยเป็นของเรา มียำแมงกะพรุนไงจ๊ะ
เซ็ตนางงามป่ะ
มันยำแมงกะพรุนไง
ไม่เซ็ตนางงามอ่ะ
ฮะ
ของนางงามอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ที่งานไปเลย
ของนางงามเหรอ อืมมาผิดเวลาแล้วล่ะ อืม
เออไปเจอไปฝั่งนู้นดีกว่า ที่จริงเราน่าจะเข้าฝั่งนู้นนะเนี่ย เข้าฝั่งนู้นเลย
เขาจะให้เราเข้าฝั่งนี้เหรอ
ใช่เข้าฝั่งนู้น มันจะมันจะกล้ามันจะง่ายไงเพราะคนเยอะ
อ๋อ คนน้อยดีอะตรงนี้ไม่แน่
นี่เขาจะมี อันนี้ก็ซื้อตั๋ว ไหนหับเที่ยวไง
อืม
ลง ลงนี่เลย ไปนู่น ที่ฝั่งนู้น ที่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้วน
ไปลงที่บางเตยเหรอ
ไป